ครบ2รอบแล้วนะคะก็จบเหมือนเดิม ดึงรอหอขึ้นมาเลยคราวนี้รวมล่างค่ะเอาชิ้นแรกมานะคะชิ้นแรกชิ้นนิ้วโป้งเนี่ย มา โซ่1 2 3เนี่ย ด้านบน แล้วก็ดึงไหมมาค่ะ ดึงลอดขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ1 2 3แล้วก็ถัก ลง F แรกนี้นะคะ F แรกของ ชิ้นแรกนะคะแล้วก็ถัก F ไปจนรอบ หมุนมาเลยค่ะหมุนตามชิ้นแรกมาก่อนนะคะ F มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูด้านหลังนะคะพอเหลือ 2F แบบนี้นะ พอเหลือ2หลักแบบนี้นะคะลง เป็น A ค่ะ ลงแบบนี้ แล้วก็แทงลงอีก2หลัก เนี่ย หลักที่2แล้วก็ดึงลอดหมดเลยค่ะเป็น A นั่นแหละ นี่ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ 2F เหมือนกันค่ะ1 2เนี่ยนะใส่ A เข้าไป1ตัว พันหัวเข็มเสร็จก็ลงหลักแรกแล้วพันหัวเข็มแล้วก็ลงหลักที่2แล้วก็ดึง ลอดเหลือไว้2ห่วงแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่ง นี่ ก็จะเป็น A กับ A ติดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก F ไปค่ะ หลักอื่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็ถัก F ไปเรื่อยๆจนรอบเลย นี่นะคะเดี๋ยวป้าจะลองสวมให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะนี่ อันนี้จะเป็นของข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้าย นี่ จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วตะเข็บที่เรา AA เมื่อกี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านในนี่นะคะ A1 A2 ตรงเนี้ย จะอยู่ด้านในเสร็จแล้วเราก็ถัก F มาเรื่อยๆค่ะเนี่ยก็ถักเรื่อยๆจนรอบมาตรงนี้จนมาจบแถวตรงนี้นี่นะคะ หลักนี้โซ่1 2 3แล้วก็หลักที่4นี่แหละเราจะดึงหล่อหอหลักนี้นะคะก็ถัก F มาเรื่อยๆค่ะสวมให้ดูเพราะว่า ถุงมือข้างซ้ายกับข้างขวามันจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือ ตะเข็บ คือเราจะถักให้เหมือนกันเลยก็ได้นะมันก็ใส่ได้เหมือนกันคือตอนที่ป้าไปถักให้แม่ตอนแรกเนี่ย พอใส่แล้วเนี่ย ป้าเอา A มาไว้บนนี้ด้านบน A A A มาไว้ด้านบนแล้วพอเราใส่ปุ๊บมันมองเห็นไง มันเห็นมันเลยไม่สวยป้าเลยหลบมาไว้ข้างล่างพอเราถักข้างขวาก็เหมือนกันเราก็จะหลบตะเข็บมาไว้ข้างล่างค่ะ แค่นี้เอง แต่จริงๆเราจะถักตะเข็บไว้ข้างบนก็ได้ เนี่ยแล้วถ้าเราใช้สีเรียบๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ติดดอกมงดอกไม้ลูกสตรอเบอรี่เอาก็ได้ มันก็จะสวยอันนี้พอดี ก็จะเป็นแบบเรียบๆเนาะ พอดีคนแก่ขอมา <laughs> ก็เลยใส่ดอกใส่อะไรไม่ได้ ขนาดถักให้สีฟ้ายังบ่นเลย วันนั้น ก็บอกว่าใส่ไปก่อนแก้หนาวไปก่อนมันไม่มีถือไหมพรมไม่ได้ถือสี ผู้เฒ่ามากเนาะ <laughs> ตอนนั้นถือสีฟ้าไป ถักสีฟ้าอย่างหวานจอยให้เลย ครบรอบแล้วนะคะถึงหลักสุดท้ายแล้วตรงเนี้ยที่ดึงรอหอจำได้ไหมเนี่ยโซ่1 2 3แล้วก็หลักที่ดึงรอหอขึ้นมาใช่ไหม เราก็จบแถวตรงนี้เลยเนี่ยโซ่1 2 3เหมือนกัน เราก็จบตรงที่ดึงรอหอดึงรอหอขึ้นมาเลยนี่ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้ว1แถวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แถวต่อไปเราก็ถัก F ไปค่ะจะทำเป็นถุงไว้จับกระทะร้อนก็ได้นะเวลาเราทำกับข้าวเนาะ ก็ลักษณะเหมือนกันเลย ทำสีหวานๆสีเจ็บๆก็จะสวยนะ ถักมาจนถึงด้านในเห็นไหมคะตรงที่เราทำ AA ไว้นะตรงนี้นี่คือ A แถวเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ย A 1แล้วก็อีกนี้อีก A 1ตรงนี้เราจะใส่เนี่ย ตรงนี้เลยนะคะก็จะ A ข้ามไปเลยเนี่ยบนหัว A นี้แล้วก็บนหัว A นี้ก็จะเป็น A ไปเลย ลงแบบนี้นะคะแล้วก็ลงอีกที นี่ แล้วก็ดึง3ห่วง แล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น A เรา A ไว้ด้านบนเลยเสร็จแล้วจากนั้นก็ F ไปเหมือนเดิมค่ะ ลดขนาดให้มันเล็กลงเพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วน พอผ่าน ตัวมือขึ้นมาแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นผ่านฝ่ามือมาแล้วอ่ะ ก็จะขึ้นมาตรงแถวข้อมือแล้ว เดี๋ยวคนก็จะว่าป้าถักเร็วอีกดูไม่ทัน ตรงนี้ไม่ต้องดูอะไรนะคะ ก็จะเป็น F ไปเฉยๆ ถ้าป้าถักทำเร็วก็คือมันเหมือนเดิมค่ะ ตรงที่จะเน้นป้าก็จะถักช้าให้ดูนะคะ ครบรอบแล้วเห็นไหมคะ ป้าลองใส่ให้ดูนะเนี่ย พอจบรอบเราก็ดึงตรงนี้ใช่ไหมคะ โซ่ที่เนี่ย โซ่ที่4โซ่1 2 3ตรงนี้เราจะดึงรอหอหลักนี้ เสร็จแล้วดึงรอหอเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่ไป3 F ไปเหมือนเดิมค่ะ มันดูเหมือนยากแต่มันง่ายๆนะคะ ถ้าใครเห็นว่าสีมันแก่ไปก็เปลี่ยนสีเอาเองนะ ใช้สีถ้าเป็น เด็กๆก็ใช้สีหวานๆก็น่ารักดีเนาะ เหมือนเดิมนะคะ พอถักมาถึงด้านใน 9 พอมาถึงด้านใน พอมาเจอ A ตรงนี้นะคะ A ตรงนี้ ก็ถัก A ไป A ไปอีก 1 A เสร็จแล้วก็ถักต่อไปค่ะ ก็ A สรุปแล้วเราจะใส่ A เฉพาะ ด้านในของนิ้วโป้งนะคะ เนี่ย ตอนที่ต่อ แถวที่ต่อคือแถวที่9มี 2A ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ แถวที่10มี 1A แถวที่11มี 1A นี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแถวที่12ก็จะเอา A ไว้ตรงกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ถัก F ไปเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ทำอันแรกก็ให้แม่ไปแล้วไง ไม่ได้จดแพทเทิร์นไว้ ก็เหมือนกับเริ่มถักใหม่อะค่ะ ถักไปจดไป ถักไปจดไป ลองไปใส่ไป สำหรับคนที่ใช้ไหมแค่2เส้น ก็อาจจะต้องถักหลายหลักหน่อยนะคะ แต่ว่าวิธีการมันก็จะเหมือนกันนะ ถ้าฟังเข้าใจเนี่ย เวลาถักก็จะเหมือนกัน อย่างเช่นของป้าขึ้นนิ้วโป้ง 10F อย่างเงี้ย พอใช้ไหม2เส้นใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องกลายเป็น 12F อย่างเงี้ย ถึงจะรอบนิ้วคือ มันก็ถักได้เหมือนกัน แค่มันบางกว่า แล้วมันก็หลักมันก็จะผอมกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ พอหลักมันผอมกว่าก็ต้องเพิ่มหลัก ก็คือต้องถักเยอะกว่าแค่นั้นเอง พอดีอากาศมันหนาว ตอนคือป้าไปลองเดินกับแม่แล้ว ก็เลยว่ามันหนาว ทำหนาๆไปเลย คนแก่เนาะอายุ80ละ เนี่ย ได้แล้วนะคะ จบอีกแถวหนึ่งละ ตรงนี้ที่เราต้องลดตรงฝาด้านในเนี่ย ตรงแยกนิ้วโป้งเนี่ยที่เราต้องลดเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะได้หุ้มเข้ามาเห็นไหมคะ มันจะได้หุ้มเข้ามาถ้าเราไม่ลดไม่ใส่ A เข้าไปอ่ะถุงมือมันจะบานออกอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่มีข้อมือ มันจะบานออกคือตอนนี้มัน หุ้มถึงใกล้ถึงข้อมือแล้วนะคะคราวนี้เราก็แค่ถักตรงขึ้นมาเฉยๆเนี่ย3มันก็ง่ายๆนะคะพอเราต่อมันเหมือนจะยากเนี่ยพอเราต่อชิ้นมันจะมีรอยนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวค่อยเย็บสอยติดเอานะคะ เพราะว่าตอนที่เราต่อชิ้นนิ้วโป้งกับ ชิ้น4นิ้วเข้าด้วยกันเนี่ย มันจะมีรอยตรงนั้นนิดนึง มีรูนิดนึง พอเราต่อเสร็จก็เหมือนกับแค่ใส่ A ไว้ ด้านใน แถวแรก 2A แล้วจากนั้นก็แถวละ A แถวละ A ก็ง่ายๆนะคะเราก็จำแค่เราต้องใส่ A เข้าไปเนี่ย เห็นไหมคะถึงถักมาก็ถึงตรง A อีกแล้วเราก็ใส่ A ลงไป เนี่ยเวลาป้าหยุดช้าๆแบบนี้คือป้าเน้นให้ดูนะคะนอกนั้นก็ถ้าป้าถักเร็วๆก็คือเหมือนเดิม A A เสร็จก็ F ไปเหมือนเดิมค่ะ ไปจนรอบเลยค่ะเหมือนเดิมเลย อีกรอบนึงแล้วนะคะใกล้หุ้มข้อมือแล้วเห็นไหมได้ขนาดนี้แล้วคราวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็แค่ใส่ A เข้าไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็ถักขึ้นมาเรื่อยๆตามความยาวที่เราต้องการเลยค่ะเดี๋ยวป้าจะถักอีกสัก แถว2แถวค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าของป้า3ป้าถักต่อไปอีกเป็น3แถวนะคะตอนแรกว่าจะถักแค่2พอดีเห็นแม่ใส่แล้วแม่ว่ามันสั้นไปหน่อยป้าเลยถักต่ออีกแถวหนึ่งนะคะก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แถวทั้งหมด15แถวค่ะ มองดูเหมือนกับพอต่อกันแล้วตรงนี้จะยากใช่ไหมคะแต่จริงๆตรงนี้ง่ายกว่าเนาะตรงนี้แค่เพิ่ม A เข้าไปแถวแรก A 2แล้วแถวต่อมาก็ A 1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 มาตลอดเลยค่ะ ช่วงขยายตรงนี้จะยากกว่าแต่ว่าก็ถักตามแพทเทิร์นนะคะก็ไม่ได้ยากเนี่ยค่ะ เรียบร้อยทีนี้อีกข้างนึงเนี่ยอีกข้างนึงเดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็เหมือนกับหลบตะเข็บเข้ามาไว้ด้านในเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวพอดีลูกค้าเข้าเดี๋ยวป้ารับลูกค้าแป๊บค่ะถ้าเราไม่ซีเรียสใช่ไหมอันนี้คือใส่ข้างซ้ายใช่ไหมคะพอเราเปลี่ยนมาใส่ข้างขวาใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ตะเข็บที่อยู่ด้านในของข้างซ้ายเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะมันจะมาอยู่บน มันจะมาอยู่เนี่ยจะมาอยู่ด้านบนของข้างขวาอันนี้คือใส่ข้างขวาแล้วนะคะเนี่ยถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ทำได้แบบนี้นะคะก็คือทำสองอันเหมือนกันเลยเนี่ยก็ทำได้เห็นไหมคะ แต่ถ้าเราซีเรียสก็หลบ พอเราถักขึ้นมาใช่ไหม เราลดเลย คือตอนที่ต่อเนี่ย ด้านบนเนี่ย ด้านบนจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราถักตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วเราถักอ้อมมา แล้วเราค่อยมาใส่ A ไว้ด้านในใช่ไหม เมื่อกี้ตอนข้างซ้ายใช่ไหม ใส่ A ไว้ด้านใน แต่พอเราทำข้างขวาใช่ไหมคะ พอทำข้างขวาเราต่อปุ๊บ เรา A ไว้ตรงนี้เลย พอต่อปุ๊บ A ตรงนี้ 2A ก่อนเลย แล้วก็ถักอ้อมไปกลับมา คือเปลี่ยนตะเข็บจากด้านในมาไว้ด้านนอกแค่นั้นเองค่ะ เข้าใจไหม <laughs> แต่ถ้ามันยากเกินไปก็ทำเหมือนกันเลยก็ได้เนี่ย เราก็ใส่ตรงนี้แล้วเราก็เอาดอกไม้ทำ พอดีทำคลิปตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย เราก็มาแปะอย่างนี้ อย่างนี้ก็น่ารักเห็นไหม หรือจะทำเป็นดอกไม้ติดตรงนี้นี่นี่รอบเลย อย่างนี้ก็ได้ ดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆติดก็ได้ พอถอดนี่นะคะ ถ้าถักเหมือนกันก็คืออันนี้ใส่ข้างขวา พอมาใส่ข้างซ้ายปั๊บ นี่ ตะเข็บมันก็จะมาอยู่ด้านใน อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันก็เห็นตะเข็บนิดนึงแหละ ตรงที่เราต่อมันก็เห็นโซ่สาม โซ่สามแตกต่างกันนิดนึงแหละ เนี่ยพอเรามาถักเป็นข้างขวาใช่ไหมคะ ต่อปุ๊บขึ้นปุ๊บตรงนี้ก็ 2A เลย 2A ที่เราเอาไว้ด้านในนะมาไว้ด้านนอก 2A เลย แล้วก็ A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  ทุกแถวไป นึกออกไหม <laughs> ต้องลองถักดูถึงจะเข้าใจ แต่ถ้ามันยากเกินไปก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ สองข้างทำเหมือนกันเลย ของป้าก็น่าจะทำเหมือนกันเลยสองข้าง เพราะว่าก็ทำให้แม่ใส่ตอนกลางคืนก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้1ชิ้นงาน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ